รถ
ยันแถวนี้ได้ยาว
MZ โบราณล้อลื่นนะครับ
บอกเงียบเป็นดี
ดูว่าจะกี่นาที จับกับเวฟด้วยเวฟเวฟใครที่ล้อลื่นๆเนี่ย
นั่งปวดขาบอกเลยนั่งยองดู
ลื่นจริงครับลื่นจริง
เดี๋ยวจะไม่
ทดสอบจะอัด อัดได้ไหมเนี่ย
เต็มเต็ม
เต็มเต็มก่อน
เต็มเต็ม
เต็มเต็มก้อนเลย
เนี่ยที่เมื่อวานที่ผมผมจับไว้เนี่ย สามนาทีกว่าเกือบสี่อ่ะ
โอ้โห สามทีห้าสิบแปดเลย
เดี๋ยวไปรับลงทุนในไหนลงทุนเกาหลี
ไหลไปเรื่อยครับไหลไปเรื่อยๆนาทีกว่าแล้วเนี่ย โอ้แต่ล้อมันลื่นจริงเลย อ๋อ เงินเต็มก่อนนั่นเนี่ย นาทีครึ่ง
ยอดอะ
วานจับเท่าไหร่วาน
สามนาทีห้าสิบแปด
ที่ว่าหยุดหมุนต่อ
มันยังหมุนต่อนะ เกิดกดก่อน
เต้ยมือไม่เลอะเล่นเบียร์หน่อยดิ
ในแก้วพี่อะ
แก้วสีขาวอ่ะ แก้วกระเบื้องอ่ะ อยู่อยู่ในเออในนั้นแหละ กินเปล่ากินก็ลิ้นเอา
อยากกินเอาอยากเมา
เต็ม <laughs> เต็มก่อน
เต็มได้เกียร์ทีอ่ะ
ไม่กี่นาทีเต็มก่อน
ของผมไม่เต็ม
ไม่มี
ดูดิว่ากี่ได้กี่นาทีเพิ่งสองนาทีกว่า
รวบรวบรวบไปเรื่อยเลยรวบไปเรื่อย
ต้องมีใครเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัดตัดเร็วกว่าเขาอีกว่ะ
โอ้สองนาที ไม่ไม่รู้
ใครใครเป็นคนขัดก็ใครใช่ปะ
นานแบบ นานจนช่างนี่ต้อง
ของพี่นี่เต็ม
ต้องจิบเก๊กฮวยรอ
เมมเต็ม <laughs> ยังไม่หยุดเลยเอายังไม่หยุดด้วยนี่
ยังมันต้องแบบนิ่งกึ๊บเลยอ่ะ
อืม
ตอนที่เขาชิงแชมป์ของกรุ๊ปผมก็ลืมดูว่ามันถึงกี่นาทีที่ได้รางวัล
เจ้าขับดีว่ะแต่เบรกไม่อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้นมาดูเนี่ย
เปลี่ยนข้าบูเนี่ย
อืม
เปลี่ยนอันนี้เงียบเหรอ ข้าบูบ่
อ่าเดี๋ยวยังไม่หยุดเลยเนอะ เดี๋ยวมันหมุนถอยหลังกึ๊ก
อ๋อน้ำเขาเล่าใช่
อืมดิ
ยังมันยังไปด้วยความถ่วงนำไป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 
เอามีแข่งล้อลื่นเลยเหรอ
มี
ไปอย่างปื๊ด
ถอยกลับ
อ่าถือว่ายังถือว่ายังไม่หยุดนะนี่
ขันบอลรอลงกับบ่หยุดอ่ะ ขันบอลรอลงกับบ่หยุดอ่ะ
อืมนั่นแหละ
จะสี่นาทีอะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณสี่นาทีนั่นแหละผมว่า
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว